สวัสดีชาว ENDOMONDO Cycling Thailand ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เมื่อวานมีเพื่อนสอบถามผมมาเรื่องเกี่ยวกับการตั้งโซนของ Heart Rate นะครับ หรือโซนอัตราการเต้นของหัวใจในโซนต่างๆ คุณฮาโลวีนมั้งที่ถามผมมาเมื่อวานนะครับ ส่วน รายละเอียดการตั้งโซนต่างๆนะครับให้เข้าไปที่ ตัวโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็เลือกโปรไฟล์ของเราขึ้นมา หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ส่วนของ Setting นะครับ สักครู่นะครับ ในส่วนของ Setting ก็จะแสดงข้อมูลต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลส่วนตัวการ Connect แล้วก็ Privacy ก็คือเรื่อง อ่าการยอมให้แต่ละใครเข้ามาดูข้อมูลต่างๆของเราได้บ้างนะครับ ก็จะมีอันสุดท้ายคือส่วนของ Heart Rate Heart Rate ในนี้ก็จะมีองค์ประกอบอยู่ สามสี่ ส่วนก็คือ resting heart rate นะครับ ก็คืออัตราการเต้นหัวใจขณะหยุดพัก หรืออัตราการเต้นหัวใจต่ำสุด ครับผมกับ max heart rate นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็อยู่ที่ ลองไปอ่านที่หน้าเว็บนะครับ มีอธิบายไว้แล้วว่า resting heart rate คืออะไร แล้วก็ max heart rate คืออะไร นะครับ แล้วก็โซนของ Endo ในแต่ละโซนเนี่ย ก็จะมีโซน warm up fat burn aerobic แล้วก็ anaerobic แล้วก็ maximum นะครับ ตรงนี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลดู ในแต่ละโซนก็จะบอกถึงประโยชน์ของแต่ละโซนว่า warm up ไว้สำหรับการวอร์มร่างกาย นะฮะ fat burn ก็คือช่วงโซนที่มีการเผาผลาญไขมันดีที่สุดนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายแบบ aerobic แล้วก็ anaerobic ก็คือการออกกำลังกายแบบที่ไม่ใช้ใช้ออกซิเจนไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ นะฮะแล้วก็ maximum heart rate คืออะไร สำหรับค่าต่างๆ ตรงนี้เราสามารถจะปรับได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการตั้งที่ ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบเอ็ด ค่าของ ตัวตัว บี เอ็ม พี ที่เรากำหนดไว้มันก็จะเปลี่ยนไป ค่าต่างๆ พวกนี้เมื่อเรา เซตเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลพวกนี้มันก็จะไปอยู่ใน การปั่นของเราอย่างเช่นอันนี้นะครับ มันก็จะแสดงให้เราเห็นว่าเราใช้ เราใช้อัตราการเต้นหัวใจในโซนไหนบ้างนะครับ จริงๆแล้วในการปั่นจักรยานเนี่ย มันควรจะใช้ใน ขั้นแรกเนี่ยเราควรจะมีโซน warm up บางส่วนนะครับ warm up อย่างน้อยๆก็ ของผมใช้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก่อนก็คือช่วง สิบ นาทีแรกของการปั่นก็จะเป็น warm up เบาๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใช้วิธีการไต่ ไต่ระดับการเต้นของหัวใจขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอยู่ในโซนแอโรบิกนะครับ หลังจากนั้น ส่วนท่านที่ต้องการให้กล้ามเนื้อแข็งแรงก็เข้าไปเล่นในโซนสี่ได้บ้างแต่ไม่ควรจะเล่นนานมากนักเพราะว่าโซนสี่เนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการปวดอาการล้าได้ง่ายนะครับส่วนโซนห้านี่ก็ เข้าไปเล่นได้เล็กน้อยจริงๆเพราะว่ามันเป็นโซนที่หัวใจทำงานหนัก และยิ่งการที่เราบางท่านไม่มี heart rate เนี่ยแล้วเข้าไปเล่นโซนห้าเนี่ยโอกาสที่จะเป็นลมหรือหน้ามืดเนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับ ก็ลองดูนะครับติดใจหรือสงสัยข้อไหนถามมาได้ครับขอบคุณครับ